ช่วงนี้ติดตามข่าวกีฬาดูความพร้อมของทีมฟุตบอลไทยชุดซีเกมกันนะคะหลังจากที่ลงสนามนัดแรกแพ้ไปแล้วนัดที่สองวันนี้เจอกับสิงคโปร์ก็มีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นว่าจะชนะติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าฟุตบอลชายนัดแรกของซีเกมนั้นไทยจะแพ้มาเลเซียนะคะแต่ว่านักเตะหลายๆคนในทีมก็ยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจอยู่นะคะแล้วโดยเฉพาะแพทริกกุสตาฟสันค่ะเขาบอกว่านัดนี้ที่จะเจอสิงคโปร์นั้นตั้งใจจะยิงประตูให้ได้วันนี้ติดตามการรายงานสดจากคุณธนิตเอิบสุขนะคะสดมาจากเมืองนำดินประเทศเวียดนามเชิญค่ะคุณธนิตคะ
ครับสวัสดีครับคุณสุธาสินีอีกหนึ่งเกมสำคัญของทีมชาติไทยในศึกซีเกมหนนี้ครับคือการเจอกับสิงคโปร์ในช่วงค่ำวันนี้ครับโดยทางแพทริกกุสตาฟส์สันครับกองหน้าทีมชาติไทยก็ตั้งเป้ายิงประตูพร้อมพาทีมชาติไทยประเดิมเก็บสามแต้มแรกให้ได้ครับ ไปดูประวัติย่อๆของกุสตาฟส์สันกองหน้าลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย ยี่สิบ ปีนะครับยิงประตูแรกให้กับทีมชาติไทยในเกมประเดิมสนามซีเกมที่แพ้มาเลเซียหนึ่งประตูต่อสองโดยเจ้าตัวยอมรับกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดๆครับ พร้อมต้องการยิงประตูสิงคโปร์คู่แข่งที่จะเจอกันในช่วงค่ำวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรง ทางกุสตาฟส์สันครับเกิดและเติบโตที่สวีเดนโดยเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้าตัวโชว์ผลงานสุดยอดยิงให้กับ ไอ เอฟ ซินเวียทีมในลีกดิวิชั่นสามของสวีเดนไปถึง สิบสี่ ประตูเลยทีเดียวครับ จนทำให้เอโคโนเรียกเข้ามาติดทีมชาติไทย โดยซันบาดอร์เฮดโค้ช ยู สิบเก้า ปียกย่องว่านี่คือกองหน้าแห่งอนาคตของทีมชาติไทยเลยครับ ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวมีสัญญาอยู่กับ บี จี ปทุม นอกจากนี้ชนาธิปสงกระสินครับกัปตันทีมชาติไทยชุดใหญ่
มาดูแค่ดวงเรื่องที่พี่ส่งเครื่องบินไปรับ
ได้วิดีโอคอลให้กำลังใจน้องๆให้ลืมความผิดหวังพร้อมสู้ต่อในอีกสามเกมที่เหลือครับ
อันนี้นักข่าวเต็มแล้วเจนี่เขากำลังสัมภาษณ์อยู่นะแก
โดยมั่นใจว่าทีมไทยจะประสบความสำเร็จ
เราสัมภาษณ์เจชนะ
เช่นเดียวกับมาดามแป้งผู้จัดการทีมครับก็ยืนยันว่านักเตะทุกคนพร้อมเต็มที่กับเกมสิงคโปร์
ของเวียดนามพูดภาษาเวียดนามนะคะขอบคุณ
ทราบว่าอีกสามเกมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากมากนะคะแล้วก็ นักกีฬาเองก็ ต้องต้องเรียกว่าเขาก็ผิดหวังแล้วก็ขวัญเสียแต่วันนี้เราก็บอกว่าต้องมองไปข้างหน้านะคะแล้วก็ อย่างที่เห็นว่าวันนี้ทุกทีมเนี่ยเก่งมากนะคะเราก็พยายามเต็มที่นะคะที่จะเข้าไปสู่รอบ semi-final ให้ได้นะคะก็ได้บอกน้องๆแล้วว่า เล่นด้วยจิตวิญญาณของนักสู้อย่างแท้จริงเพราะว่าเรามาเพื่อที่ว่า เป็นทีมชาติไทยก็เป็นเหมือนตัวแทนของ คนไทย
ซึ่งการซ้อมล่าสุดนะครับทีมชาติไทยแบ่งนักเตะออกเป็นสองชุดนักเตะที่ลงเล่นเกมกับมาเลเซียลงสระน้ำเพื่อฟื้นฟูร่างกายครับ ส่วนอีกชุดเดินทางมาฝึกซ้อมตามปกติ โดยเน้นไปที่การแก้ไขข้อผิดพลาดและเพิ่มเติมรายละเอียดของการเล่นครับ ซึ่งเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกตัวเก่งที่เจ็บจากเกมที่แล้วพร้อมลงสนามในเกมนี้แต่โจนาธานเข็มดีกองหลังคนสำคัญติดโทษแบน ส่วนสิงคโปร์ของเฮดโค้ชนาซี่นาเซอร์ตำนานของทีมชาติพวกเขาครับลงฝึกซ้อมโดยเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายเช่นกันหลังบทจนเสมอกับลาวมาสองประตูต่อสองครับ โดยทีมชุดนี้ไม่มีสองพี่น้องจาก บี จี ปทุมทั้งอิกซานฟันดี้กับอิลฟานฟันดี้แต่ยังคงใช้โควต้าผู้เล่นเกินผู้เล่นอายุเกินนะครับครบทั้งสามคน โดยเกมนี้คาดว่าจะมีแฟนบอลเวียดนามเข้ามาชมเกมเต็มความจุ สามหมื่น ที่นั่งของสนามเทียนเจืองสเตเดียมครับคุณสุธาสินี
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณธนิต
ครับผมก็เมื่อวานหลังจากที่สังเกตสภาพจิตใจของนัก ก็ทุกคนมั่นใจครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณธนิตคะเดี๋ยวในช่วงค่ำเราจะมาติดตามดูบรรยากาศก่อนแข่งนะคะ วันนี้ลงสนาม สิบเก้านาฬิกาค่ะ